กองทัพบกไทยยืนยันว่าสามารถเคลื่อนย้ายอาวุธหนักกลับไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้หากมีความจำเป็นหลังจากมีการถอนรถถังและปืนใหญ่ตามข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามกันขณะนี้ยังมีการดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด Mine Clearance อย่างต่อเนื่องในพื้นที่ดังกล่าว กองทัพบกไทยยืนยันว่าสามารถเคลื่อนย้ายอาวุธหนักกลับไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้หากมีความจำเป็นหลังจากมีการถอนรถถังและปืนใหญ่ตามข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามกันขณะนี้ยังมีการดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด Mine Clearance อย่างต่อเนื่องในพื้นที่ดังกล่าว กองทัพบกไทยยืนยันว่าสามารถเคลื่อนย้ายอาวุธหนักกลับไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้หากมีความจำเป็นหลังจากมีการถอนรถถังและปืนใหญ่ตามข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามกันขณะนี้ยังมีการดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด Mine Clearance อย่างต่อเนื่องในพื้นที่ดังกล่าว ที่สัตหีบชาวประมงพบชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ลอยอยู่ใกล้เกาะแต่หม้อหน่วยกู้ภัยพบเพียงครึ่งล่างของศพซึ่งอยู่ในสภาพเน่าเปื่อย คาดว่าอยู่ในน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่นิติเวชอยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อระบุตัวบุคคลและหาสาเหตุการเสียชีวิต ที่สัตหีบชาวประมงพบชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ลอยอยู่ใกล้เกาะแต่หม้อหน่วยกู้ภัยพบเพียงครึ่งล่างของศพซึ่งอยู่ในสภาพเน่าเปื่อย คาดว่าอยู่ในน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่นิติเวชอยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อระบุตัวบุคคลและหาสาเหตุการเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดของไทยตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า สามจุดหก ล้านเม็ดจากการบุกค้นบ้านหรูในจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นหนึ่งในปฏิบัติการครั้งใหญ่ของปีนี้ตำรวจเชื่อว่าเป็นขบวนการค้ายาข้ามภาคลำเลียงจากภาคเหนือไปยังภาคตะวันออกของประเทศ เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดของไทยตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า สามจุดหก ล้านเม็ดจากการบุกค้นบ้านหรูในจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นหนึ่งในปฏิบัติการครั้งใหญ่ของปีนี้ตำรวจเชื่อว่าเป็นขบวนการค้ายาข้ามภาคลำเลียงจากภาคเหนือไปยังภาคตะวันออกของประเทศ ที่สัตหีบชาวประมงพบชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์ลอยอยู่ใกล้เกาะแต่หม้อหน่วยกู้ภัยพบเพียงครึ่งล่างของศพซึ่งอยู่ในสภาพเน่าเปื่อย คาดว่าอยู่ในน้ำมานานกว่าหนึ่งเดือนเจ้าหน้าที่นิติเวชอยู่ระหว่างตรวจสอบเพื่อระบุตัวบุคคลและหาสาเหตุการเสียชีวิต ที่จังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่พบศพชายหญิงชาวไทยสองคนผู้ใหญ่และเด็กลอยอยู่บริเวณหาดบางเทาทั้งคู่สูญหายตั้งแต่วันเสาร์ขณะว่ายน้ำในทะเลที่มีคลื่นแรงทีมกู้ภัยค้นหาตลอดแนวชายฝั่งกว่าหกชั่วโมงก่อนจะต้องระงับการค้นหาเนื่องจากคลื่นสูง ที่จังหวัดพะเยาตำรวจพบโครงกระดูกมนุษย์บนยอดดอยหาดสันกู่ล้านคาดว่าเป็นชายร่างสูงใหญ่ที่เสียชีวิตมาแล้วราวหนึ่งสองเดือนชายท้องถิ่นที่ออกไปหาของป่าเป็นผู้พบเห็นก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ขณะนี้โครงกระดูกได้ถูกส่งไปยังสถาบันนิติเวชตำรวจเพื่อทำการตรวจสอบและพิสูจน์อัตลักษณ์ เรือนจำบางขวางกรุงเทพได้ประกาศระงับการเยี่ยมญาติหลังเกิดน้ำท่วมในพื้นที่บริการผู้มาเยือนฝนที่ตกหนักตลอดคืนยังทำให้เกิดการจราจรติดขัดทั่วกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าอาจมีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันตกของประเทศเกษตรกรได้รับคำแนะนำให้ป้องกันพืชผลจากน้ำท่วมและผู้ขับขี่ควรใช้ความระมัดระวังในการเดินทาง เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจำนวน ยี่สิบห้า คนจากแคมป์ใกล้น้ำตกแม่เตี้ยจังหวัดเชียงใหม่หลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลากจากฝนตกหนักเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติออบหลวงระบุว่าเหตุเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า ห้าสิบ คนได้ใช้เชือกซิปไลน์ซิปไลน์ช่วยเหลือทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยภายในช่วงบ่ายน้ำตกแม่เตี้ยจึงถูกปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้เขายังมีประวัติคดีค้ายาเสพติดและความรุนแรงมาก่อนหน้านี้ด้วย โดยได้รับการประสานงานจากสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลในกรุงเทพเจ้าหน้าที่อิสราเอลอ้างว่าฟาไฮและพวกอีกสองคนได้ใช้ปืนข่มขู่เหยื่อระหว่างการปล้นก่อนจะหลบหนีออกนอกประเทศตำรวจสามารถติดตามร่องรอยจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ถูกขโมยซึ่งพบอยู่บนเกาะสมุยจนนำไปสู่การจับกุม เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของไทยได้จับกุมชายชาวอิสราเอลซึ่งเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีบนเกาะสมุยชายคนดังกล่าวชื่อโอชาฟาไฮโอเชอร์ฟาเฮอายุ ยี่สิบสอง ปีถูกทางการอิสราเอลต้องการตัวในข้อหาปล้นทรัพย์และบุกรุกโดยใช้อาวุธปืนเขาถูกจับกุมได้หลังจากการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุราษฎร์ธานีและหน่วยสืบสวนท้องถิ่น ข่าวท้องถิ่นและข่าวระดับชาติของประเทศไทยวันนี้จากเครือข่าย Asia UpdateNetwork หากคุณชอบข่าวของเราอย่าลืมกดถูกใจและติดตามช่องเพื่อรับข่าวสารล่าสุดจากเราได้ทุกวันเมื่อกดติดตามแล้วให้คลิกที่ปุ่มทั้งหมด All เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวใหม่จากเราโดยตรงทุกวัน สำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศาอากาศจะมีฝนและความชื้นสูงรู้สึกร้อนเหมือน สามสิบห้า องศานี่คือข่าวจาก Fabulous หนึ่งร้อยสาม เอฟ เอ็ม และ Fabulous พัทยา Media Group อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะครับคนพนมมือส่องแสงแวววาว อีกข่าวหนึ่ง ตำรวจบุกจับแก๊งค้ายาชาวจีนในพื้นที่หนองปรือรถตำรวจที่กำลังจะมาถึง พวกเขาใช้บ้านสองหลังผลิตกัญชามวนผสมสารเคตามีนและยาบ้าตอนตำรวจเข้าจับหนึ่งในผู้ต้องหาพยายามกดชักโครกเพื่อทำลายหลักฐานแต่สุดท้ายอุปกรณ์ที่เจอในบ้านก็ยืนยันชัดเจนว่าพวกเขาผลิตยาเสพติดจริงส่วนอุบัติเหตุใหญ่ในจังหวัดของเรา รถบัสนักศึกษามหาวิทยาลัยสองคันชนกันบริเวณด่านเก็บเงินทางด่วน มีนักศึกษาหลายคนได้รับบาดเจ็บและโชคร้ายที่คนขับรถบัสคันหลังเสียชีวิตเขาบอกก่อนเกิดเหตุว่าระบบเบรกมีปัญหาขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าตกใจเกิดขึ้นในพัทยาใต้ใบหน้าผิดหวัง ดีเจชาวปากีสถานวัย ยี่สิบแปด ปีถูกกลุ่มชายไทยประมาณ สิบ คนรุมทำร้ายอย่างรุนแรงกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนและตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับตัวคนร้ายผู้บาดเจ็บยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ก่อนหน้านี้เคยมีปากเสียงกับคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บีบแตรใส่เขาตอนนี้เขาได้รับการรักษาแล้วครับ